สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องยานี่ครับทุกคนแล้วก็วันนี้ผมกลับมาเล่นใน iPhone อีกแล้วนะครับ ก็ <laughs> วนๆไปๆมาๆ iPad iPhone iPad iPhone อยู่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำคลิป หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะว่ามันคุ้มค่ากับการเปิดหรือเปล่านี่ทุกคนก็พวกที่ปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ก็จะมีไม่กี่พวกพวก Pro Max พวก สิบสอง ขึ้นนะสิบเอ็ด Pro Max ผมไม่แน่ใจว่าปรับได้หรือเปล่านะครับแล้วพวกตระกูล Pro ของ iPad นะก็จะปรับได้เนี่ยทุกคนก็ยังไงฝากโปรทาง Richman Shop กันด้วย จะเป็นโปรตามนี้เลยนะครับ เติมผ่านไลน์จะเป็น at richman shop นะครับอย่าลืมแอดด้วยนะครับเดี๋ยวหาร้านไม่เจอหรือว่าเติมผ่านเว็บไซต์ของทาง richman shop dot com ก็ได้นี่ไปเติมถูกกว่าผ่านไลน์มากนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือนกับทาง Richman Shop กันเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะลงอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันโดน nerf หมดเลยนะ ผมว่า skill มันไม่ค่อยมีประโยชน์ละ เอ้ย skill อะไอ skill ปืนจี่ยังมีประโยชน์ แต่พวกหุ่นอะผมว่ามันไม่ค่อย work ละ มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มันอารมณ์เหมือนแค่รถ รถใหญ่ที่แบบมีปืนพลังจี่นะทุกคน ก็หลักๆก็ใช้ปืนพลังจี่ก็จะ work สุดแล้ว แล้วก็ให้ combo กับเพื่อนนะที่ผมทำคลิปสอนไปนะทุกคน ก็คือจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนมันจะปรับให้มีปืนแล้วด้วยนะทุกคนไม่ต้องไปลงหาปืนข้างล่างแล้ว โหปืนตูตีบอกเลยว่า damage น้อยมากต้นเกม แต่มันก็ยังดีอยู่นะครับ โอ้โห ถามจริง ไม่มี damage เลยเหรอ ยิงไม่ร่วงเลยนะครับ เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะครับทุกคน ยิงกดไปเลยนะครับ ขวามีเสียงตัวหนึ่งนะครับ มาไหม จริงๆเข้ามาแอบตรงนี้ก็ได้นะทุกคน ตรงนี้ถือว่าดีมาก ข้างหน้าเรามีนะครับ เฮ้ยเพื่อนโดนละ ไอ้ข้างบนหัวเราก็มีนะครับทุกคน ผมอ้อมก่อนดีกว่านะครับ ขึ้นเล่นบนก่อนเลยนะครับ คือข้างบนนี่โคตรได้เปรียบเลยนะครับ แล้วคือทำไมมันมีแต่คนทักผมมาตอนเล่นเกมเนี่ยฮัลโหล ไอ้ข้างหน้าเรามีตัวหนึ่งทุกคน ยิงเลยนะครับ ข้างล่างอีกตัวหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวซ้ำก่อนนะครับ ข้างบนนี้บอกเลยว่าที่ใครได้เล่นข้างบนเนี่ยโคตรได้เปรียบนะครับ คือไม่เห็นทุกทิศเลยนะครับ แล้วมันดักง่ายด้วยนะทุกคนที่สำคัญนะครับ คือเอาตรงคือง่ายแล้วก็ดีมากนะครับ ด้านซ้ายมีอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะแอบอยู่ขอบๆนี่ไงผมเห็นละ โอเค โอ้โห ยิงโดนด้วย ขอบนิดเดียวนะครับ อุ้ยโห ยิงไม่ทัน ต้องไปซ้ำนะครับทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวมันชุบกัน ชุบกันเราเล่นยากเลยนะครับ ไปไหนเอ่ยจ้าเอ ซ้ำเลยนะครับ อยากได้ปืนนั้นมากเลย ปืนพลังจี เอา เอ็ม โฟร์ ก่อนนะ ผมชอบ M เอ็ม โฟร์ มากกว่านะ แต่เห็นคนเล่นเก่งๆเขาชอบเล่นอักกัน ผมเล่นอักไม่ค่อยเป็นนะครับ ไม่รู้ทำไม โอ้โห เพื่อนน็อกตรงไหนวะนะ ไม่ได้น็อกตรงนี้ด้วย อยู่ไหนวะนะ เปิดนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เผื่อได้ใช้ ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปเล่นโซนหน้าก็แล้วกันนะครับ เพื่อนอยู่ น่าจะอยู่ไกลมากเลยนะ เอาที่เกิดก่อนนะครับ ที่ชุบตัวเองนะ เอ้ย โอ้โห เกือบ จริงๆผมว่าที่ชุบตัวเองอ่ะ มันทำให้เราโดนซ้ำง่ายขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าชุบตัวเองได้เร็วขึ้นนะ มันเหมือนพอเรามีที่ที่ชุบปุ๊บแล้วแม่งเขาจะมาซ้ำเลยนะครับ เหมือนตัวแบบว่าตัวโดนซ้ำเร็วขึ้น ทุกคนลองสังเกตดูนะครับ คือถ้าเกิดแบบว่าเห็นชื่อปุ๊บเนี่ย ผมต้องรีบวิ่งไปซ้ำก่อน เดี๋ยวมากดชุบตัวเอง เพราะมันแค่สิบวิเองนะครับ คือชุบเร็วมาก ไม่งั้นคือต้องน็อกไกลๆจริงๆครับ ถึงจะใช้ได้ ส่วนตรงนี้มีคนยิงกันครับ เมื่อกี้ มีใครกระโดดมาเนี่ย เหมือนเขาจะบินหนีนะทุกคน ไปไหนละ ไม่ได้ขึ้นตรงนี้ด้วย น่าจะข้างล่างนะครับ เขาน่าจะกำลังบินอยู่ปะโอ้ยตก เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เกือบ เฮ้ย อ๋อ เพื่อน ชิบหายแล้วดูดเลย ดูดจี้รอเลยทุกคนให้มันน็อกไปเองนะ <laughs> เอาชัวร์ดีกว่า คือถ้าเราจี้จนไปเรื่อยๆมันจะน็อกเองนะครับ ถือว่าดีมาก เพราะว่า ดอลลาร์ คือถ้าเราแบบพุ่งแล้วยิงสวนนะ เผื่อเขาอาจจะสวนเราได้นะครับ แต่ก็ต้องอย่านานเกินด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันกดดิ้นหลุดได้นะ ต้องระวังด้วยนะ ได้ jetpack มาด้วย jetpack ฟรี เดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะครับ drop พวกที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บ jetpack ก่อนนะครับ เอ้า ทุกคนเพื่อนเก็บไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปเอาตรงกลางก็แล้วกัน ตรงกลางน่าจะดีกว่า เพราะว่าแบบไม่มีเลือดลดนะ โอ้โห เพื่อนขับหุ่นไปซะแล้ว เพื่อนขโมยหมดเลย โอ้โห เพื่อน โซคริวนาย มา เดี๋ยวมาเก็บของเพื่อนจะยังเก็บไม่หมดนะ โอเคทุกคน โอเค มี jetpack กับพวกนี้อยู่ เดี๋ยว drop ไอของแต่งเอาของแต่งใหม่นะครับ โอเค ทุกคนมา ผมว่าได้อยู่นะครับ ของเราแบบกำลัง full เลย เอา jetpack แล้วก็จริงๆ ลูก ยู เอ็ม พี อาจจะไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะครับ หลักๆเราใช้ปืน เอ็ม โฟร์ อยู่แล้ว ไป เดี๋ยวขี่ jetpack ไปเลยดีกว่าทุกคน ไปกันดีกว่า แต่ตรงนี้มีเสียงอยู่นะครับ นี่ผมเจอแล้ว นี่ เราจะชูดมันขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็ยิง โอเคไม่น่ามีแล้วนะทุกคนตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวผมบินไปหาคนกันดีกว่า คนเหลือโอ้โหตอนนี้เหลือเยอะมากเลย ตอนก่อนนี่จะเหลือประมาณแบบสามสิบสี่สิบแล้วนะครับลดเร็วมาก ไปดีกว่านะทุกคน ให้เพื่อนเขายิงกันไปนะครับ เราไปหาคนดีกว่า ไปแล้วครับไปดีกว่า เหมือนเพื่อนจะโดนฮะทุกคนเบอร์สาม โอ้ผมไปช่วยดีไหมเนี่ย เขายังไม่ออกกันมาอีกเหรอโอ้โหผมขับมาถึงนี่ละเวละผมว่าผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Help!
โอ้โหเพื่อนไม่นะทุกคนแต่เพื่อนมีชุบอยู่ ต้องรีบไปช่วยเบอร์หนึ่งละ แล้วคือเจ็ตเรามันเร็วแค่หกสิบห้าด้วยนะครับ ฉันกำลังไปอยู่ไหนเอ่ย มีคนซุ่มโจมตีอย่า ใจร้อน
Get cover. Marked a location.
รีบไปอยู่รีบไปอยู่
I'm going in.
โอ้โหมันเร็วกว่านี้ไม่ได้นะครับ จริงๆผมอยากให้มันมี skill พุ่งของเจ็ตของ
There's an ambush. Play it safe.
jetpack นะถ้ามี skill พุ่งคือดีมาก พุ่งสักสองวิก็ได้ แบบให้มันแบบเหมือนโฉบเหมือนเหมือนเหยี่ยวนะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีนะครับ มาแล้วครับทุกคน โอ้โหแล้วใครมันทักผมมาตอนเล่นเกมอีกแล้วผมไม่ได้กดปิดแจ้งเตือนเลย มาอีกแล้ว รีบไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าทุกคน โอ้โหคนทักมารัวๆเลยเวรกรรมละ หวังว่าจะไม่มาตอนผมบวกนะ เรากดอ่ากดสแปมเอ้ยข้างหน้าก็มีนี่ว่ะ โอ้โหมันเห็นผม เวรกรรมละนอนตรงนี้ก่อนนะครับ อือหือ เหมือนจะรู้ วัดหรือเปล่าไม่วัดซะด้วย เดี๋ยวเราเนตไปก่อนนะทุกคน ระยะนั้นประมาณสักสามวิก็น่าจะโดนนะครับ ต้องประมาณสามวิหน่อยๆนะ เอ้ยโอ้โหผมปาผิดมันเกือบสองวิแล้วนี่ว่ะชิบหายละ โอเคน็อกหนึ่งนะครับ แต่มีเพื่อนเข้ามาด้วย ปั๊มยาทันอยู่นะครับ รอเขานะครับ ออกขวามาละ เดี๋ยวยิงกดไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยเนี่ย ซ้ำเลย <laughs> มีถ้าเกิดมีชุบนี่ผมซ้ำเลยนะครับ ไอตัวขวายังน็อกอยู่นะครับมันบินไปไหนละไอตัวหน้าผม มันเร็วจริงๆไอพวกนี้เนี่ย ไปไหนละ หุ่นระเบิดด้วยโหหุ่นผม เอ้ย บอทยิงแต่ข้างหน้าผมเห็นคนทุกคน เจอละโอ้โหเนียนเลย เรียบร้อยนี่ครับผม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว จะลื่นตลอดเลยตรงนี้
Watch out!
เอ้ยเขาขึ้นลิฟต์มานะครับ ผมยังไม่ซ้ำก่อนนะรอให้เขาไปชุบเพื่อนนะ โดนหัวเม็ดหนึ่งละ น่าจะได้เปรียบอยู่เรา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่โดนเลย ผมเจ็บละทุกคน ต้องหาจุดปั๊มยาก่อนนะครับ โอ้โห ยิงไม่ทัน เขาจะชุบเพื่อนปะ ถ้า โอ้โห มันจะโดนไหมเนี่ย ทุกคน ปั๊มยาก่อนนะครับ โอ้โห เวรกรรมละ เดี๋ยวต้องเล่นเลยนะครับ แต่ผมได้เปรียบอยู่นะ ผมมีเพื่อนด้วย มุมขวานะ โอ้โห เวรกรรมละ ทุกคนปืนพลังจีดีกว่า มาเลยปืนพลังจี <laughs> เอาออกไปก่อน เอ้ย เอา โอ้โห ทำไมทัดมันหลุดเฉยเลย เวรกรรม ทัดหลุด เมื่อกี้ทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปแก้แค้นดีกว่า เดี๋ยวปรับทัดใหม่แป๊บหนึ่ง ผมน่าจะแบบกดเลยหรือกดอะไรสักอย่างนะครับ มาแล้วทุกคน มาพร้อมกับเบอร์หนึ่ง บอกเลย เอ้ยมัน โอ้โหมันเล่นข้างบนด้วย ไปครับทุกคน น่าจะได้อยู่นะครับ เฮ้ย โอ้โห เบอร์หนึ่งโดน เฮ้ย ผมก็โดน โอ้โห มันซ้ำเพื่อนอีกแล้ว มันขยันซ้ำจริงๆ เอ้ย แล้วเพื่อนใครทักอะไรมาเนี่ย เดี๋ยว ฮัลโหล ใจเย็น อย่าเพิ่งทักมา โอ้โห ทุกคน โอ้โห แล้วอะไรเนี่ย มันทักอะไรกันมาตอนนี้ <laughs> โอ้โห แล้วเลือดมันเหลือนิดเดียวเองอะทุกคน เสียดายมาก ถามจริงๆเหอะ เวลาตั้งเยอะไม่ทัก ทักตอนบวก โอเคเลยครับทุกคน ก็เจอ ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ อันนี้ข้อคิดเลยนะ ปิดการแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเล่นเกม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ say goodbye ผมบ๊ายบายนะครับ